วันนี้สิพาทุกคนเบิ่งต้นไม้ในบ้านค่ะ ต้นไม้ในบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลายกิ่งสีกลางสร้างยังสีละค่ะ แล้วต้นไอ้ เศรษฐีเรือนใน บนหน้าต่าง วันนี้ยายเจิมคือผ้าม่านสเวในบ้านเนาะว่าติ พาทุกคนมาสเวในบ้านที่เปลี่ยนผ้าม่านค่ะ เบิ่งดอกไม้ก่อนซั่นเด้ข้อยสิพาไปเปลี่ยนผ้าม่าน เปลี่ยนผ้าม่านห้องครัวล่ะค่ะ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน ก่อนจะเปลี่ยนผ้าม่าน เนี่ยค่ะผ้าม่านอันเนี้ย เปลี่ยนใส่อัน ใส่สีฟ้าพุ่นที่ว่างอยู่กับโต๊ะนะคะ เอาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนให้ เปลี่ยนผ้าม่านช่วยยายเจิมด้วยค่ะ ดอกไม้ อันนี้ยายเจิมก็ ตัดแต่งเอาอันกิ่งก้านเพิ่นออกแล้ว นี่ค่ะ รีวิวบ้านให้เพิ่งพร้อม ความสะอาดก็เฮ็ดอยู่แล้วค่ะ เฮ็ดทุกวันเสาร์ ทำความสะอาด แต่บ่ค่อยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่ง บ่ได้ดอก เฮ็ดความสะอาดเนาะค่ะเนาะ มันก็สะอาดอยู่แล้วนะก็เลยสิบ่ได้ถ่ายเท่าใดนั่นน่ะ เฮ็ดซุมื้อนะความสะอาด พุ่นแน่ยายเจิม ย่องเจ้าของพุ่นเด้ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้ ตู้เย็น เครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานยายเจิมบ่ได้ไอ้ เอาใส่อัน กดให้ทุกคนเบิ่งจักเที่ยเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน ก่อนจะไปเปลี่ยนผ้าม่านถ่ายอัน อันรูปงามๆมาลงอันหน้ากล้องก่อนค่ะ มาค่ะทุกคนมาเปลี่ยนผ้าม่านซอยยายเจิม โอ้ออกเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บซักไว้ค่ะ เก็บซักไว้ปีหน้าก็ค่อยใส่อีก ปีหน้าช่วงไอ้เดือนในอหย่างก็ ปีนี้ล่ะ เดือนนั้น เดือนพฤศจิกาก็ใส่อีกค่ะพฤศจิกาต้น ต้นเดือนเนาะใส่อันนี้นะ แม่นบ่ ท่านว่าต้นเดือนหรือพฤศจิกาต้นเดือน ค่อยใส่อีกไหมค่ะ แล้วก็ไปซักพับไว้ มาค่ะมาใส่ด้วยกันเลย นี่เพิ่นก็จะมีสองซับ นี่ค่ะใส่นี่ค่ะ มันก็สิมีหูเลยค่ะ มีหู มีหูสอดเข้าไปเลยเราก็จะต้องใส่ จึงเห็นหงมาบ่ได้ใส่แว่นตาทุกคน ใส่ถือบ่ ข้างนอกข้างใน แม่นบ่แม่นอยู่ค่ะ ยายเจิมขานหลังงานเว้าทุกคนได้ยินบ่มาเบิ่งไอ้ภาพไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวยายเจิมใส่อันผ้าม่านแล้วยายเจิมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ คันที่ว่าอันอันทั้งเฮ็ดทั้งเว้ายายเจิมนี่พันที่ว่า ทั้งเฮ็ดทั้งเว้าล่ะให้ตัว เอฟ ซี มาซอยเฮ็ดนำซั่นเด้ มีหมู่คุยไปนำเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไปนำคุยไปนำตัวยายเจิม ตะกี้ก็เฮ็ดผู้เดียว คุยผู้เดียวตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ได้เฮ็ด YouTube ก็มี เอฟ ซี ก็ได้คุยกับ เอฟ ซี นำเอาใส่ถือทางบ่ ถือทางอยู่นะ เอาถือบ่ถือก็ใส่ไปก่อนเอา ใส่ร่วมกันไปจังซี่ค่ะ ใส่พร้อมกันใน เที่ยเดียวไปเลยมันค่อยสิง่ายถือบ่ ถืออยู่ค่ะ ยายเจิมตั้งกล้องไกลอยู่ทุกคนก็จะเห็นอยู่ดอกเรียบตาบ่ มื้อนี้มีแดดเด้ค่ะทุกคนนี่ใส่จังซี่ค่ะ ใส่จังซี่ใช่ไหมทุกคน อืม ใส่จังซี่แล้วก็ออกมาดึงดึงดึง ฟังคนละครึ่งใส่คนละครึ่งใส่ไปก่อนเลยแล้วค่อยยับ เออ ไอ้เจิมสิใส่ได้บ่นี่คือสูงแท้ ผมมีโตคนแห่งเตี้ยอยู่ เออ ได้อยู่เด้อล่ะ เปลี่ยนผ้าม่านก็เสร็จแล้วค่ะ ชมต่อเลย ผ้าม่านก็มีสีนี้สีเดียวเลยค่ะ แต่ยายเจิมมาอยู่เราก็ มีอันสีนี้เลยก็ยังบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ บ่จำเป็นเราก็บ่เปลี่ยนน่ะเนาะค่ะทุกคน ประหยัดตังค์แหละค่ะเราก็อยู่แบบ แบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้ร่ำได้รวยพออยู่พอกินนะคะ มีหยังก็อยู่ไป ค่ะทุกคน เอามาถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะ ว่ายายเจิมเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิบ่กินโชว์ดอกค่ะ มาเปลี่ยนแต่ผ้าม่านแล้วก็สินั่งกัน เว้ากับทุกคนจักนิดจักหน่อย นั่งเว้าแล้วยายเจิมก็ค่อยสิมากินผลไม้ต่อค่ะ ยังบ่ทันเรียบร้อยแอนปานใดก็ เอาเก้าอี้มาห้องแล้วก็จับจับจับเรียงกันให้มันงามๆจักหน่อย ยังก็ยังบ่แล้วดีปานใด นะคะ ไปไปนั่งเว้า เอาดอกไม้งามๆให้คนเบิ่งจักหน่อยก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้ยายเจิมก็เปลี่ยนผ้าม่านค่ะ เปลี่ยนผ้าม่านแล้วแล้ว ก็มานั่งอั่น ทักทายทุกคนคุยเว้าพูดคุยกับทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดค่ะข้างนอกยายเจิมก็ไปย่าง ออกกำลังกายมาแล้วมื้อเนี้ย ไปย่างออกกำลังกายแล้วก็มาเปลี่ยนผ้าม่านค่ะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอ คลิปให้ทุกคนลง เอาคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ว่ายายเจิมเปลี่ยนผ้าม่านนี่ผ้าม่านอันนี้ก็สิเอาอัน ไปซักตากไว้ล่ะค่ะ ซักตากไว้อัน ใช้อีกเทื่อนึงก็พุ่นละเดือนใน เดือนนี้หยังยายเจิมว่าพฤศจิกาหรือธันวา เนี่ยค่ะที่เป็นเทศกาลในคริสต์มาสเขาอะเขาก็สิเปลี่ยน ผ้าม่านนะคะ แต่ว่าไอ้ อันบ้านนั้น บางบ้านบ้านบ่ต้องว่าบางบ้านดอก บ้านย่ายายเจิมหั้นล่ะ ปีหนึ่งเพิ่นเปลี่ยนสามเที่ย เพิ่นก็สิเปลี่ยนแบบว่าไอ้ ใบไม้ฤดูใบไม้อั่น ผลิฤดูใบไม้ป่งน่ะเพิ่นก็สิเปลี่ยนผ้าม่าน ไอ้หน้าอิหยังเกาะ หน้าร้อนก็สิเปลี่ยนผ้าม่านหน้าหนาวก็สิเปลี่ยนผ้าม่านเพิ่นมีผ้าม่าน เปลี่ยนหลายล่ะค่ะ แต่ฟานเราก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ เปลี่ยนแค่นี้ล่ะ อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ บ้านเฮาอันใน ว่าหนาวหนาวว่าซั่นเด้ทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพให้เด้อค่ะ ไอ้เป็นไข้เป็นหนาวเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนเนาะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆเด้อค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณใน ทุกคนมากนะคะที่เขามารับชมยายเจิมชนบท อันบ่มีหยังเว้าดอกมื้อนี้ มีเว้าเท่านี้ล่ะ <laughs> เอฟ ซี อยากให้ยายเจิมเว้าอิหยังให้ฟัง เขียนมาเด้อค่ะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอันที่เว้าได้เด้ อันแนวเว้าบ่ได้ก็บ่เว้าเด้ แค่นี้ล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแข็งแรงแข็งแรง ออกกำลังกายด้วยค่ะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินอาหารกินผักหลายๆเลยค่ะกินผักหลายคือยายเจิมยายเจิมมักกินผัก <laughs> เอาโฆษณาผักไปบนนี้ยายเจิมมาท่านี้ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ให้เจิมคนมักยิ้มค่ะ ยิ้มเห็นแต่แขวแกงแสงเห็นแต่แขวเจิมจั่งซี้ล่ะ